เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แม่ใหญ่คำค่ายแสงกล้า ฆราวาสอรหันต์แห่งบุรีรัมย์ครับท่า การสำเร็จอรหันต์นั้นมิได้กำหนดเจาะจงว่าจะต้องเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติธรรมหรือเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับผู้หญิงผู้ชายพระสงฆ์องค์เณรฆราวาสผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสำเร็จเข้าถึงอรหันต์ได้เช่นกันล่ะครับ ในอดีตจะเห็นว่ามีฆราวาสหลายท่านทั้งหญิงทั้งชายเคยสำเร็จเป็นอรหันต์กันมาแล้วอาทิเช่นแม่ชีแก้วเสียงล้ำแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมอุบาสิกาจันดีโลหิตดีคุณลุงหวีดบัวเผื่อนเป็นต้น วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคุณแม่ใหญ่คำค่ายแสงกล้าอุบาสิกาอีกท่านแห่งสถานป่าทำเลธรรมครับแม่ใหญ่คำค่ายเนี่ย ท่านเกิดที่ตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ แม่ใหญ่คำค่ายนี้ท่านเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับ เรียกว่าช่วงนั้นที่ตำบลที่หมู่บ้านลังกาตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระสุรินทร์ของท่านนะยังไม่มีวัดวาไม่มีพระท่านก็จะหาโอกาสเดินทางไปร่วมทำบุญที่วัดในละแวกใกล้เคียง คือใกล้ๆหมู่บ้านของท่านอย่างสม่ำเสมอตลอดมา จนกระทั่งท่านได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ในเวลาต่อมา ท่านก็จึงได้มีโอกาสได้จำศีลภาวนาโดยพระลูกชายของท่านเองที่บวชเป็นมหาอยู่ก่อนแล้วมาชักชวนและท่านแม่ใหญ่คำค่ายก็จึงได้ถวายตัวปฏิบัติธรรมจำศีลเป็นกิจวัตรกระทำตลอดมาไม่ได้ขาดนะครับโดยท่านตั้งใจปรารถนาที่อยากจะยุติการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ซึ่งก็หมายถึงการพระนิพพานมรรคผลล่ะครับ ซึ่งนักปฏิบัติธรรมทุกคนจำเป็นจะต้องมีครูบาอาจารย์ช่วยชี้แนะแนะนำแนวทางที่ถูกที่ควรเพราะหนทางสายนี้เป็นหนทางที่เราไม่เคยเดินมาก่อน ก็จึงอาจจะมีสิทธิ์เดินหลงทาง อย่างบางคนอ้างตัวเป็นศาสดาใหม่มั่ง อ้างตัวว่าต้องตัดหัวตัดคอถวายพระพุทธเจ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าหลงผิดไม่มีคนแนะนำเข้าใจไปเองมโนไปเองแบบนั้นนะ แต่แม่ใหญ่คำค่ายท่านนี่ถือหลักว่าต้องมีผู้แนะนำเพราะท่านไม่เคยเดินทางเส้นนั้น ถ้าหากเดินเองอาจจะมีสิทธิ์เดินหลงทางหลงอ้างตัวเป็นผู้รู้ผู้บรรลุเป็นพระศรีอริยะหรือเป็นต่างๆนานาสร้างความเชื่อความงมงายไปเรื่อยเปื่อยจนบ้าป่วงไปก็มีมามากมายซึ่งการบรรลุเองได้นี้เห็นจะมีเพียงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับที่ท่านสามารถบรรลุธรรมด้วยพระองค์ของท่านเอง นอกนั้นก็ไม่มี อันตัวแม่ใหญ่คำค่ายเองกว่าที่ท่านจะเดินทางมาถึงจุดนี้ท่านก็ได้อาศัยคำชี้แนะจากครูบาอาจารย์ผู้รู้แจ้งเห็นจริงเหมือนกันเริ่มจากพระมหาลูกชายของท่านเองแนะนำให้ท่านพยายามฝึกจิตตั้งสมาธิให้มั่นไม่วอกแวกไม่เอ็นเอียงไปตามสภาวะต่างๆรอบตัว พยายามมุ่งจิตพิจารณาร่างกายของตนและก็ของบุคคลอื่นเรียกว่าให้เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานล่ะครับพิจารณาให้เห็นความเป็นอนิจจังความไม่จีรังยั่งยืนในแต่ละวันแต่ละคืนมีแต่ความลำบากความทุกข์บังคับไม่ได้ห้ามไม่ฟัง พิจารณาให้เห็นถึงความไม่มีสาระไม่มีแก่นสารของร่างกายเพราะเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ประกอบกันตามเหตุการณ์ปัจจัยต่างๆเท่านั้นไม่แน่นอนครับต่อไปสิ่งพวกนี้ก็จะแตกสลายไปไม่วันใดก็วันหนึ่งแน่นอน ท่านแม่ใหญ่คำค่ายท่านก็ได้มุ่งปฏิบัติตามคำแนะนำของพระมหาผู้เป็นลูกชาย และต่อมาพระมหาลูกชายก็ได้พาแม่ใหญ่คำค่ายไปกราบถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ขาวอนารโยแห่งวัดถ้ำกองเพลนล่ะครับแม่ใหญ่คำค่ายท่านก็ได้รับคำแนะนำจากพระอริยสงฆ์รูปนั้นเพิ่มเติมต่อจากพระมหาลูกชายของท่าน จนท่านได้หลักพัฒนาจิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ท่านปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ แต่ท่านนั้นเป็นคนที่มีนิสัยพูดน้อยครับถือปัจเจกว่างั้นเถอะ ท่านไม่เคยไม่ค่อยที่จะพูดโม้โอ้อวดต่อใครๆจะมีพอรู้บ้างก็เพียงแต่กลุ่มที่นั่งตำหมากอยู่ด้วยกันสองสามคนเท่านั้น แต่ครั้นพอลูกหลาน ต่างๆเขาถามท่าน นานๆท่านก็จะเอ่ยจะพูดสั้นๆว่า
กูกะฮู้คือหมู่สูฮู้นั่นล่ะ แต่กูเว้าบ่เป็นคือเขาซื่อๆ
สิ่งที่เด่นชัดก็คือแม่ใหญ่คำค่ายนั้นท่านจะมีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานตลอดเวลาครับ ไม่เคยเก็บอะไรที่ผ่านเข้าไปในชีวิตท่านให้เป็นอารมณ์ ปล่อยวางว่างเฉย ใบหน้าอิ่มเอิบผ่องใส ชอบฟังธรรมะไม่เคยเบื่อ ว่างเมื่อไรท่านก็จะนั่งสมาธินั่งนานๆบนลานธรรมตลอด แต่พักหลังๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นท่านภาวนาสักเท่าไหร่ครับ ทำไมท่านจึงสามารถเข้าถึงรสพระธรรมอันสูงสุดได้แม่ใหญ่คำค่ายท่านบอกว่าที่ทุกคนไม่เห็นท่านภาวนานั้นน่ะเพราะตัวท่านเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่าคนเราทุกคนน่ะสามารถภาวนาได้ทุกอิริยาบถขอเพียงแค่ให้มีสติกำกับดูแลรักษาจิตให้ดีเท่านั้นก็ชื่อว่าได้ปฏิบัติภาวนาแล้วไม่จำเป็นต้องมีท่าทางมีคำภาวนาในรูปแบบใดๆก็ได้และแม่ใหญ่คำค่ายท่านก็เคยเอ่ยในวงเคี้ยวหมากว่า
ข่อยบ่ได้ตำหมากซื่อๆได้ข่อยภาวนาไปนำตัวตำนี่ก็ฮู้ว่าตำจิตใจก็บ่ได้คิดไปหม่องใดมีสติอยู่กับการตำการยำการเคี่ยวการนั่งอย่างเดียว
ล่าสุดแม่ใหญ่คำค่ายแสงกล้าท่านได้เดินทางไปกราบนมัสการพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับท่านแม่ใหญ่ได้เรียนถามอริยสงฆ์รูปนั้นเพื่อเช็คดูผลในการปฏิบัติของตัวท่านเองว่า
อีฉันปฏิบัติธรรมมาเนี่ยพอจะได้นิพพานกับเขาบ้างไหมเจ้าคะ
พระอาจารย์รูปนั้นก็ได้หลับตาภาวนานั่งตรวจเช็คเล็งญาณแล้วก็ได้บอกกับแม่ใหญ่คำค่ายว่า
มึงก็เหมือนดอกแคที่บานแล้วนั่นแหละความหมายก็คือจิตมึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วยังไงยังไงก็ได้นิพพานไม่เป็นอื่นหรอก
อรหันต์อภิญญาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้ว่าผู้ใดสามารถพัฒนาจิตเรียนรู้จนจิตจบการพัฒนาไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตต่อไปได้อีกนั้นหายากมากในโลกใบนี้ภพหน้าจะไม่มีอีกแล้วไม่มีการเกิดอีกยุติสิ้นสุดตำนานของการเวียนว่ายตายเกิดไว้แต่เพียงชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเท่านั้น แต่ณวันนี้แม่ใหญ่คำค่ายแสงกล้าแห่งสถานปฏิบัติธรรมป่าธรรมเลธรรมท่านได้เดินถึงจุดนี้แล้วในการสำเร็จอรหันต์ในขณะที่เป็นฆราวาสอุบาสิกาหญิงดังคำที่องค์สัมมาสัมโพธิญาณได้กล่าวเอาไว้ว่า หากยังมีผู้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมแล้วไซ โลกนี้ยังไม่ว่างเว้นพระอรหันต์ ต่อมาครั้นเมื่อถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านแม่ใหญ่คำค่ายแสงกล้าท่านได้ป่วยลงอย่างกระทันหันครับพระมหาลูกชายก็ได้นำตัวท่านเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลระหารทราย แม่ใหญ่ท่านมีความอดทนปล่อยวางได้ดีมากท่านยังยิ้มแย้มไม่ยี่ระต่อสภาวะเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง จนต่อมาทางโรงพยาบาลระหารทรายก็ได้ส่งตัวท่านไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ครับหมอได้วิเคราะห์ว่าแม่ใหญ่มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด มีโอกาสที่ไตจะวายได้ว่างั้นแม่ใหญ่ท่านก็ยังคงยิ้มรับกับทุกเหตุการณ์เหมือนปกติครับ ท่านป่วยก็เพียงร่างกาย หาได้ป่วยทางใจแต่อย่างใดไม่ จนท่านหมดลมหายใจไปในที่สุดเมื่อเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม่ใหญ่คำค่ายก็ได้ละสังขารไปอย่างสงบในวัย หกสิบเก้า ปีครับท่าน จากนั้นก็ได้มีการประชุมเพลิงแม่ใหญ่ ครั้นเมื่อเพลิงสงบลงปรากฏว่า ปรากฏว่าอัฐิที่ถูกไฟไหม้จนเป็นเถ้าเป็นถ่านไปแล้วนั้นเกือบจะทุกชิ้นครับได้กลายสภาพเป็นพระธาตุ นับว่าอัฐิของท่านแม่ใหญ่คำค่ายนั้นได้แปลสภาพกลายเป็นพระธาตุเร็วมากครับใช้เวลาเพียงข้ามคืนคืนเดียวเท่านั้น ชิ้นที่ขาวก็ขาวผ่องสะอาดมาก ชิ้นที่ดำก็ดำเป็นเลื่อมเงางาม ครั้นพอผ่านไปอีกหลายวันเข้าอัฐิบางชิ้นก็ได้แปลสภาพเปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม เป็นสีเงินเป็นสีม่วงเป็นสีแดงเป็นเพชรเป็นกระจกนั่นย่อมแสดงว่าท่านแม่ใหญ่คำค่ายแสงกล้าแห่งสถานปฏิบัติธรรมป่าทำเลธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ท่านบรรลุถึงจุดอรหันต์แล้วนั่นเองครับท่าน สวัสดีดีดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ